สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำเข็มกลัดติดเสื้อแบบง่ายๆ สไตล์ Handcraft นะคะ เข็มกลัดติดเสื้อวันนี้ก็จะมีสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือเป็นดอกกุหลาบดอกเดียวนะคะ แบบนี้ ก็มีเข็มกลัด แบบที่สองคือต้องการให้ใหญ่นิดนึงนะคะ ก็จะมีดอกดอกแซมแบบนี้ แบบที่สามลูกค้าไม่ไม่ต้องการเข็มกลัด ฉะนั้นก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่เสื้อสูท เสื้อผู้ชายที่มีกระเป๋าด้านบนนะคะ ตัวนี้บางทีเสื้อผ้าแพงๆเขาไม่ต้องการที่จะให้เป็นรอย ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่คลิปนี้เราจะแนะนำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อแบบนี้ก่อนนะคะคลิปนี้เราจะมาแนะนำเข็มกลัดติดเสื้อเป็นดอกกุหลาบดอกเดียวแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีริบบิ้นผ้าต่วนขนาดสามเซนติเมตร เพื่อมาปิดด้านหลังแบบนี้ ริบบิ้นผ้าแก้วขนาดหนึ่งเซนติเมตร เรามาทำโบแบบนี้นะคะ เข็มกลัดติดเสื้อ เข็มกลัดติดเสื้อเรามีหลายขนาดนะคะ แต่วันนี้ที่เลือกใช้คือขนาดสามเซนติเมตร เพราะว่าบางครั้งผู้ใหญ่ใช้จะไม่ถนัดเวลาเล็กๆนะคะ เข็มกลัดติดเสื้อทางร้านจะมีขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สอง เซนติเมตร สองจุดห้า เซนติเมตร และ สาม เซนติเมตรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ของเราจะเป็นช่อมาแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นยิปโซร่วง ยิปโซตัวนี้เวลาใช้เราจะตัดก้านนะคะ เราจะใช้แต่เป็นดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือปืนกาวและกรรไกรนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะเอาริบบิ้นตัดมาประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ แล้วใบไม้ อันนี้เราจะในช่อเขาจะมีดอกและมีใบนะคะ เราก็จะดึงออกมา แบบนี้ ใบเขาจะติดกันอย่างนี้เราจะตัดใบออกนะคะ ให้เป็นชิ้นๆ แล้วเอาปืนกาวยิง เอาใบใหญ่ด้านบนนะคะ แล้วใบเล็กติดตามไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเรารอให้แห้งก่อนนะคะ นี้เราจะมาแนะนำการทำโบ โบ เราจะเอาริบบิ้น ริบบิ้นเขาจะมีหน้านะคะ เราเอาด้านด้านที่ชัดๆไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ทาบมาแบบนี้ เราทำตามรอยเลยนะคะ เราไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นด้ายของเราจะเป็นด้ายฟูนะคะ แล้วก็ไม่พอดึงออกมาแล้วเขาจะล็อกให้ในตัวเลย ไม่ต้องผูก แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีด้าย ไม่มีด้ายฟูแบบนี้ สนใจ ซื้อในร้าน Handcraft Village ใน Shopee ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ไม่ใช่ด้ายฟูนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นด้ายธรรมดาเพื่อนๆต้องม้วนแบบนี้นะคะ เพื่อล็อกเขา อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อมา ดอกไม้บางครั้งเขาจะไม่ค่อยนั่นเราจะสับ หว่างให้อยู่ตรง แบบนี้นะคะ เขาก็จะสวยขึ้น อันนี้ที่แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ทากาวนะคะ แล้วเราก็เอา ยิปโซนะคะ วางแบบนี้ แล้วก็เอาโบวาง แล้วติดมุกนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเรารอติดเข็มกลัดอีกทีนะคะ เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำอีกดอกหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านหลัง แล้วก็ติดเข็มกลัดแบบนี้นะคะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ บอกแล้วง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟต์ คลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ